สวัสดีครับ ปาล์มนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้มาซื้อวัตถุดิบครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ หอยแครงครับ ดูครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญมาเทียบให้ดูครับ นี่ครับ ดูครับ เหรียญ 10 ครับ ดูไส้หอยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำหอยแครงลวกครับ เดี๋ยวเลือกหอยก่อนนะครับ ป๊าดโธ่ เป็นๆ เลยครับนี่ นี่ครับ หอยของเฮาก็เริ่มคายดินออกมาแล้วครับ นี่ครับ ล้างไปรอบแล้วครับ เดี๋ยวจะขัดมันหน่อยครับ นี่ครับ แปรงสีฟันนี่ครับ ขัดเปลือกนะครับ นี่ครับ ขัดไปเรียบร้อยแล้วครับ หมกให้หมกดีนะครับ นี่ ขัดหอยเรียบร้อย ผมก็แจ่น้ำให้มันคายขี้นะครับ นี่ครับ มาครับ ตำน้ำจิ้มครับ นี่ครับ พริก หอมนะครับ ถั่วนี่จะทำแบบสามรส แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วแยกต่างหากครับ มาครับ ตำพริกกันเลยครับ น้ำจิ้มหอยของเฮา ใส่ไปนักๆ ครับ ตำครับ ครับ ประมาณนี้ครับ บ่ต้องละเอียดนะครับ หยาบๆ ใส่ไว้นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แกะถั่วครับ นี่ครับ ใส่น้ำตาลไปหน่อยครับ แล้วก็มะนาวครับ บีบมะนาวใส่ก่อนครับ สะใจแน่นอนครับ มะนาวแล้วก็อันนี้ครับ น้ำปลาครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ น้ำโคกตี้เฮาต๋ำเมื่อกี้ครับ นี่ ต๋อนนี้น้ำจิ้มเฮาได้แล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะแบ่งเป๋นสองถ้วย เป๋นน้ำจิ้มถั่วอันนะครับ จิ้มหอย เหมาะ เฮ้ย นี่ครับ ถั่วตี้แกะเรียบร้อยครับ ถั่วกับมัน ใส่ไปเลยครับ ต๋ำครับ นี่ครับ น้ำจิ้มถั่วเฮา กับหอยแครงนี่เปิงตี้สุด กับป๋าเผาก็ลำนะครับเนี่ย ก๋นครับ ครับ น้ำจิ้มถั่วเฮาครับ เดี๋ยวมันลวกหอยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฌอแตมจะมาทำหอยแครงลวกนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ 5 บาทอีกค่ะ นี่ ตัวอย่างใหญ่ พร้อมแล้วเราก็ไปทำกันเลยนะคะ
วันนี้จะกินกี่ตัว
25 ตัว
โอ้โห วันนี้กินกี่ตัว
ไม่กิน
ศูนย์
ไม่กิน วันนี้ไม่
นี่ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ดับคาวหน่อย ตะไคร้ครับ
ทำไมน้ำมันเริ่มเป็นสีเหลืองๆ อะ
เราใส่สมุนไพรไง ให้มันดับกลิ่นคาวของหอย
เดี๋ยวลองดู
เอาครับ อันนี้เขาจะใส่หอยไปแล้วนะครับ
ใช่
อันนี้แบบของเด็กๆ ครับ แบบสุก
ของเด็กๆ ตัวเล็กมาก แต่ของผู้ใหญ่นี่ตัวใหญ่
อันนี้เขาก็ประมาณ
ตัวพร้อมเนี่ย
ประมาณสักอาทิตย์เกิ่งก็ได้ครับ ของละอ่อนนะครับ
ใช่ มันจะดับกลิ่นคาวได้
นี่ครับ อันนี้แบบสุกครับ อันนี้ลวกแบบสุกก่อน เด็กๆ ก็กิ๋นก็ครับ เด็กๆ ชอบครับ พอตั๋วแล้วครับป้า
ตอนนี้น้องเฌอแตมก็จะมากินหอยแครงแล้วนะคะ นี่ปอกเสร็จแล้ว อันนี้คือซอสแม็กกี้ อันนี้คือน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะจิ้มกินเลยตัวใหญ่ ซอส เอ้ย ไม่ใช่ซอสสิ น้ำปลาก่อนเลย
อย่าจิ้มเยอะเค็มนะ บอกแล้วอย่าจิ้มเยอะ จิ้มนิดเดียว
ถ้าจิ้มนิดเดียวมันจะอร่อยไหม ลอง
อร่อยก่ะ ลูกสาวครับ ชอบขนาดครับ หอยแครงนี่ เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
บอกคนดูด้วยสิว่าอร่อยอะ
อร่อย
ลำอะไร
แต๊หนา
<laughs> มากินแล้ว กินต่อ
สรุปจิ้มซอสแม็กกี้เนี่ยแหละ
น้ำปลาไม่เอาใช่ไหม
ไม่
โอเค
มันจิ้มไม่ได้อะ
<laughs> ชอบของโปรดครับนี่
อะไรของโปรด
ของโปรดแต้มไง ใช่ไหม
น้ำปลานี่ถ้าจิ้มเยอะเค็มนะ แม็กกี้ก็ด้วย
อ่ะ บ๊ายบายคนดูละ บ๊ายบาย พอละ สวัสดีด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
เอาครับ อันนี้จะแบบสะดุ้งนะครับ เอาแบบเลือดเยิ้มๆ ครับ ซิบๆ ไปยา ประมาณเกิ่งนาทีปอครับ นับ 1 ถึง 30 ครับ จ๋ำง่ายๆ ครับ เอาละครับ ปอแล้วครับ อันนี้แบบกึ่งสุกกึ่งดิบ นี่ครับทุกคน หอยแครงลวกครับ กับน้ำจิ้มของเขาครับ นี่ อันนี้น้ำจิ้มสามรสครับ อันนี้น้ำจิ้มถั่วครับ ใส่ถั่ว มันก็เหมือนกันครับ แต่เอาถั่วมาใส่ ก่อนอื่นก็น้ำชาครับ คือดูครับ เลือดฉ่ำๆ ครับ เดือดซิบๆ ครับ เอาแบบถั่วกั๋นเนาะ
แม่บอกว่ากินตัวเดียว
ลำได้นะ แล้วตั๋วนี้เอาแบบว่าสามรสครับ มาครับ ดูครับ นี่ก็อาจจะสุกไปหน่อยครับ 30 วิ กับนี่ลดเหลือสัก 20 วิ มีสามรสของเขาครับ สุดยอด เมนูนี่ครับ บ่ต้องบอกว่ากับหยังเนาะ กับนี่ครับ เผ็ด วันนี้ยาวแน่นอนครับ จะใดก็ฝากทุกคนติดตามเพจด้วยครับ ครัวเมืองรถม้าครับ เมนูต่อไปจะเป๋นอะหยังเนาะ ลองมาดูกั๋นครับ วันนี้ผมก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับ กับเมนูนี้ครับ หอยแครงลวกครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผมครับ